หลวงปู่ท่านว่า อย่าลืมนะโยม ทุกเช้าหลังตื่นนอน ให้ทำสิ่งนี้ก่อนทุกครั้ง จะเกิดอานิสงส์สูงมาก ทำอะไรก็ราบรื่นตลอดทั้งวัน ธรรมะอัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต พรหมรังสี ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ โดยท่านเน้นย้ำว่า เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ทรงฌานก่อน ถ้าโยมไม่ทรงความดี อกุศลความชั่วจะเข้ามา จำไว้นะ ทรงก่อน ใครจะเป็นจะตาย จะเกิด ใครจะผสมพันธุ์กัน ก็ปล่อยมันก่อน อย่าไปผสมพันธุ์กับมันอย่างเดียว เพราะเช้ามา มันจะปฏิสนธิกันแล้ว ผสมพันธุ์ก็คือ ปฏิสนธิในความคิด ในกามารมณ์ ก่อนที่เราจะหลับจะนอน สิ่งเหล่านี้มันสืบเนื่องของจิตของอารมณ์ทั้งนั้น มันจะทำให้ปฏิสนธิ ดังนั้นแล้ว เมื่อเราตื่นขึ้นมา ถ้าทำได้ ระลึกถึงคำสอนครูบาอาจารย์ กำหนดรู้ในลม ทรงฌาน ยังไม่ต้องไปคิดพิจารณาอะไร แค่ประคองสังขาร เพราะในขณะนั้น นิวรณ์ในความง่วงความอะไร ที่เรายังไปหลับไปนอนอยู่ มันยังมีกำลังอยู่ นั้นเมื่อยังมีกำลังอยู่ จะไปพิจารณาธรรมอะไรยังไม่ได้ นอกจากจิตที่เราตื่นนอน จากการหลับไปแล้ว ในขณะหนึ่ง พอหลับนอนได้ที่ มีกำลังจิตจะตื่นของมันเอง เพราะว่าจิตกับกายมันปัสสัทธิ เมื่อปัสสัทธิก็คืออะไร มันจะตื่นของมันเอง จิตมันจะตื่น ปัญญามันก็ตื่น มันไม่ต้องมานั่ง มันก็พิจารณาธรรมได้เลยก็มี ดังนั้น การหลับนอนที่พอมีกำลังก็สำคัญ นั่นเรียกว่าการรู้จักประมาณในการนอน นอนมากไปก็ไม่ได้อีก เป็นโทษ ต้องนอนแต่พอดี พอได้ประโยชน์ นอนน้อยเกินไปอีก สังขารก็ล้า เมื่อล้าแล้ว จิตจะเอาไปใช้ประโยชน์ในสังขาร มันก็ไม่ได้ เหมือนกายโยมบาดเจ็บ โยมจะเอาไปทำงานหนักได้ไหมจ๋า ลูกศิษย์ก็ตอบว่า ไม่ได้เจ้าค่ะ หลวงปู่ก็พูดต่อไปอีกว่า เช่นเดียวกัน เมื่อลูกจ้างเขาป่วย แล้วเราจะใช้งานเขาได้หรือเปล่า มันก็ต้องพักฟื้น ใช่หรือเปล่าจ๋า นั้นก็เหมือนกัน ตอนที่เราตื่นมาใหม่ๆ ร่างกายไปเสพในความสุขในความเพลิดเพลิน มีการซ่อมแซมกาย เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆ เราจะไปพิจารณาธรรมเลยทีเดียว ก็ยังไม่ได้ เราต้องรอกายให้มันตื่นก่อน การที่จะทำให้กายมันตื่น ก็คือจิตเข้าไปกำหนดรู้ในกาย คือต้องเห็นกายก่อน นั่งอย่างนี้ตื่นขึ้นมา เอา นั่งตามสิจ๊ะ นั่งสภาพเดียวกับที่โยมนั่งนั่นแหละ ตื่นขึ้นมา ไม่มีใครนั่งตรงๆอย่างนี้หรอก มันก็นั่งอย่างนี้ส่งไหว มือประสาน หัวนิ้วแม่มือก็จะรดกัน หลังก็ค่อมๆอย่างนี้ พอทรงได้อย่างนี้ ให้กำหนดลมก่อน ถ้าโยมไม่กำหนดลมอย่างที่บอก เดี๋ยวโยมก็จะนอนต่อ เพราะโยมไม่ได้กำหนดสติ เมื่อไม่ได้กำหนดสติ กายมันจะดึงจิตลงไป แต่ถ้าโยมกำหนดจิต โยมจะดึงกายขึ้นมา จะสู้กัน แล้วทีนี้ จิตที่เป็นกุศล และอกุศล มันจะสู้กัน แต่อย่าลืมว่า กายที่เราได้พักผ่อนไปบ้างแล้วนั้น มันพอมีกำลังแล้ว เราก็มาเจริญความเพียร เมื่อกำหนดลม รู้ลม ถึงลม คำว่าถึงลมนี้ เขาเรียกว่า ถึงความพอใจ เราก็เอาลมนี้ เขาเรียกว่าจิต เรารู้ลมที่ใดนั้น ก็คือตัวจิตของเรา นั่นคือสภาวะอารมณ์ สภาวะอารมณ์ คือสภาวะธรรม สภาวะธรรมก็คือ สภาวะจิตที่เราไปกำหนดรู้ ก็ไปวางรู้ไว้ตรงนั้น ตรงเหนือสะดือ แล้วเขาบอกว่า จะดูกายได้ยังไงตอนนั้น ยังไม่ต้องไปดูกาย แค่รู้ในกาย ก็คือรู้ลม ดูลมที่มันมีความกระเพื่อมของจิต กระเพื่อมของอารมณ์นั้นแล ดูอารมณ์ตรงนั้น เขาเรียกว่า จดจ่อเพ่งรู้อยู่ แล้วโยมจะเห็นว่า ลมนี้มันเริ่มละเอียดลง ละเอียดลง ละเอียดลงเรื่อยๆ ลมมันจะเริ่มละเอียด การที่ลมละเอียดไป เป็นอย่างไร ความกระเพื่อมของอารมณ์ของจิต มันจะมีความสงบขึ้น สงบขึ้น และสงบขึ้น เรียกว่ามันระงับขึ้น ระงับขึ้น จิตมันก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา จิตมันไม่ใช่ว่าจะตื่น แต่ว่ากายมันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมามีกำลังทีนี้ นี่เขาเรียกว่า เอาสติไปปลุกธาตุ นั้นการที่โยมกำหนดรู้ลม ในลมหายใจ มีทั้งธาตุดิน น้ำ ลม และไฟ ผสมกันอยู่ครบ มีวิญญาณธาตุอากาศธาตุอยู่ในนั้น นั่นเรียกขันธ์ห้าครบองค์สมบูรณ์แล้ว ทีนี้เราก็กำหนดรู้ในกาย เอาทำตามสิจ๋าก็เหมือนเราหลับแล้วเราจะต้องปลุกธาตุขันธ์ขึ้นมาใช้ประโยชน์ แล้วทรงอยู่อย่างนั้น ก็เหมือนที่ฉันบอก พอทรงมีกำลัง ก็ยกจิตขึ้นมาที่กลางหน้าผาก กระดกลิ้นแตะเพดาน ขมวดคิ้วเข้าหากัน มันจะทำให้เกิดปิติ ขนลุกสู้ซ่า เมื่อเราเอาลมเข้าไปในโพรงจมูก ให้พุ่งขึ้นไปที่กลางกระหม่อม ทำความรู้สึกให้ทั่วทั้งตัว ที่ผัสสะที่เรานั่งอยู่ สัมผัสอยู่ แล้วผ่อนลม ผ่อนกายสังขารไปในตัว เราวางลมไว้ที่เหนือสะดือ แต่จิตเรายกไปไว้ที่กลางหน้าผาก ทีนี้กายกับจิตจะแยกกัน จิตเป็นผู้รู้ กายเป็นผู้ถูกรู้ ลมมันอยู่ในกาย เราจะเห็นลม เราก็วางลม เรากำหนดลม แล้วเราก็วาง กายเราก็รู้ แล้วเราก็วางกาย ทีนี้จะเห็นว่าจิตนั้นเป็นผู้รู้ กายเป็นผู้ถูกรู้ คราวนี้จิตจะแยกจากกาย เมื่อจิตแยกจากกายได้เมื่อไหร่นี้ โยมจะเห็นได้เลยว่า จิตจะตื่นขึ้นมา กายก็ตื่น เพราะมันเรียกปัสสัทธิกัน เห็นไหมจ๋า ถ้าโยมแยกกันไม่ได้เมื่อไหร่ นิวรณ์มันจะครอบงำอยู่อย่างนั้น นี่เรียกสติเรา เริ่มเป็นมหาสติขึ้นมา ถ้าเราเป็นมหาสติได้อย่างนี้ เราถึงจะพิจารณาธรรมในกายได้ เรียกว่าเห็นกายในกาย พิจารณาธรรมในกายได้ เห็นเวทนา คือความรู้สึกของอารมณ์ของจิตได้ เขาเรียกว่าจิตเห็นจิต จึงเรียกว่านิวรณ์ก็บังเกิด ดับ มันจะระงับ ความง่วงก็เป็นเวทนา มันจะระงับลงไป มันจะมีแต่จิตที่ตื่นรู้ขึ้นมา ทีนี้กายของโยมจะมีความสดชื่นบ้าง มีปิติขึ้นมาบ้าง จิตก็มีกำลัง จิตที่มีกำลังเป็นอย่างไร จะมีความปิติหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ขนลุกขนชัน สู้ซ่าอยู่ตลอดเวลา จิตเบา กายเบา อย่างนี้ตลอดเวลา ทีนี้โยมจะเห็นอาการเคลื่อนไหวของกาย ของจิต เห็นโลกธาตุ เห็นร่างกายสังขาร เห็นอาหารปฏิกูลเปื่อยเน่า มันมีการย่อยสลาย มีกลิ่น พิจารณาให้เห็นอสุภะอสุภัง ของปฏิกูลเปื่อยเน่าไปอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าการปรารภธรรมเกิดขึ้น ก็ขอให้ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ